สวัสดีครับ เอฟ ซี ผมมะยมแดงนำโชค วันนี้ ผมมะยมแดงนำโชค จะมาแบ่งปัน ตำไทยชุดเน้น เอฟ ซี ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ก่อนอื่นเลยไปดูคำเตือนก่อนครับ เอฟ ซี ครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ลอตเตอรี่นั่นแหละครับ เอฟ ซี ครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังไม่การันตีว่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ เอฟ ซี ครับ ชุดสรุป ชุดเน้นของผม ผมจะเอาสูตรมาเทียบให้ดูแล้วก็ เอฟ ซี ครับ ยังจำได้ไหมครับ สูตรนี้เนาะ สูตรนี้ เอาหลักหน่วยบวกหลักร้อย ศูนย์บวกสามได้สาม ก็เท่ากับสาม เห็นไหมครับ เอฟ ซี ยี่สิบ ครั้งผิดสี่ครั้ง ผมคิดว่าสูตรนี้ วันที่สิบหกนี้เขาน่าจะมา แล้วผมก็จะเอาสูตรนี้ มาเทียบอีกด้วย ก็คือ สูตรจับคู่ห้าตัว วัน วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ได้ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เห็นไหมครับ เอฟ ซี ครับ มีเลขคล้ายกัน ไหมครับ สังเกตเนาะ และสูตรนี้คือสูตรพระเอก สูตรนี้เด่นเก้ากับศูนย์ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ครับ สถิติก็มีให้ดูผมลงให้ดูหลายครั้งแล้วเนาะ เด่นเก้ากับศูนย์ งวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมาเด่นเก้ากับหนึ่ง ผมให้เลขเก้าแล้วก็มาศูนย์เก้า งวดนี้เด่นเก้ากับศูนย์ ผมเลือกเลขเก้านะครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้เลยเลย เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูเลยนะครับ ชุดเน้น ชุดเน้นชุดนี้เนาะ ครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผม แล้วก็ ตามนี้เลยครับ FC ตามนี้เลยครับ เห็นไหมครับ แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ FC ครับแนวทางการซื้อลอตเตอรี่เห็นไหมครับตามนี้เลยครับ